นี่ค่ะวันนี้จะมารายงานฝนฟ้าอากาศนะคะ ตอนเช้ามีอากาศร้อนร้อน
ตอนสายมีอากาศที่ เย็นมากเลยนะคะ
ตอนบ่ายมีอากาศร้อนร้อนค่ะ ตอนเย็น
ตอนกินเย็นตอนเย็นมีอากาศที่หนาวหนาวค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนกลางคืนมีอากาศเนี่ยร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจัดค่ะ
ค่ะและมีจิตกิจกิจกรรมจากทางบ้านมานะคะเรียกได้ว่าทางบ้านจริงๆค่ะ
ความในใจ
ค่ะก็ ก็ถ้าใครบันทึกสภาพอากาศได้ครบทั้ง หนึ่งสัปดาห์ค่ะ เรามีของขวัญรางวัลที่น่ารักให้ด้วยค่ะ นุ่มมากเลยนะคะ ค่ะส่งกับคำตอบของคุณใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบา
ไปแล้วนะคะ
ยจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
น้องนี่นะคะ อย่าลืมนะคะ มีของฟรีแจกนะคะ
นุ่มมากเลยนะคะ ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยเท่าเราเลย
ได้แค่ตัวเดียวนะคะ ถ้าใครไม่รีบส่งมาระวังนะคะ ไม่ได้นะคะ
ได้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ